หลิงหลิงสิริพละครับ Girls Love นักแสดงนำ Girls Love พราวเสน่ห์ Y Entertainment Award สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ หลิงหลิงสิริพละครับ
และแน่นอนนะครับอย่างที่ทุกท่านทราบนี่คือรางวัลที่ได้รับการโหวตจากคนทั่วโลกครับ จากสิบประเทศทั่วโลกนะคะร่วมกันโหวตด้วยสำหรับรางวัลนี้
เดี๋ยวเชิญหลิงนะฮะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
เชิญ เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะที่มอบรางวัล เอ่อ อะไรนะคะ
อ่า Princess of Girl Love ครับ
Princess of Girl Love
พราวเสน่ห์ค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณ ช่องสามค่ะแล้วก็ ขอบคุณแฟนๆนะคะ ขอบคุณแฟนๆที่ ที่อยู่ข้างหลิงตลอดค่ะที่คอยเป็น บอกความสุขกำลังใจให้หลิงนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณ น้องออมด้วยค่ะน้องออมขอบคุณนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้พี่ ค่ะ แล้วก็ อีกคนหนึ่ง เขาเรียกคนไหมคะไม่ใช่เออก็คนค่ะคือก็คือป๊าป๊ามาม่าหลิงเอง <laughs> คู่หนึ่งสองคู่สองคนที่ที่อาจจะไม่ค่อยแบบได้เจอใครแต่ว่าเขาคอยเป็นกำลังใจให้หลิงด้วยค่ะก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ
ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อย่าเพิ่งไปค่ะ
ครับ
อยู่ตรงกลางเวทีเตรียมรับช่อดอกไม้สักนิดหนึ่ง
จริงๆป๊าป๊าหมามาเขาอาจจะเป็นเทวดานางฟ้าของลูกคนนี้ก็ได
เขา ไม่ใช่ลักษณะนามเขาหมายถึงว่า
้
เอ๊ะจะเรียกเป็นคู่หรือจะเรียกเป็นแบบลักษณะนามเป็นคน
อ๋อ ครับ น่ารักมากฮะ
เออ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
แสดงนำ Girls Love แห่งปี Y Entertain Award สองพันยี่สิบสี่ ได้แก่ ออมกรณพัฒน์เศรษฐรัตนพงศ์จากเรื่อง The Secret of Us ใจซ่อนรักครับ
เป็นปีของเขาจริงๆ
ใช่ฮะ
ว้าว เสียงดังมากๆ ค่ะ เขินเหมือนกันค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านค่ะ ที่ให้โอกาสออมได้เล่นละครเรื่องนี้ทำให้มีคนค้นพบเรามากขึ้นค่ะ ขอบคุณช่องสามขอบคุณคุณดิว ขอบคุณทีมงานทุกคนที่สร้างใจซ่อนรักขึ้นมา ให้ออมได้เล่นค่ะ แล้วก็ และที่สำคัญที่สุด คนที่ทำให้เรามั่นใจ คนที่ทำให้เรามีแรง เดินต่อไปข้างหน้า เจแฟนคลับ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณจริง ๆ เดี๋ยวก่อน ขาดอีกคนนึงค่ะ คนสุดท้าย คุณคุณ partner ค่ะ คุณหลิงหลิงควองค่ะ <laughs> นี่ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีใจซ่อนรักในวันนี้ค่ะ ไม่มีเขาก็ไม่มีน้องเอิญไม่มีพี่หลิงก็ไม่มีน้องออมในวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณทุกคนจริง ๆ ค่ะ
The Secret of Us ใจซ่อนรักครับ
ใจซ่อนรักนะครับ เธอมาจริง
สองรางวัลแล้ว
ๆนะใช่ครับ ตอนรับLingOrm
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ สองรางวัลแล้ว ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
ตื่นเต้น ค่ะอันนี้ใจสั่น
ก่อนอื่นเลยขอบคุณ
ค่ะ ขอบขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มอบรางวัลนี้ให้กับใจซ่อนรักค่ะ แล้วก็ ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่ทางช่องนะคะที่ที่ทำใจซ่อนรัก แล้วก็ <laughs> ตื่นเต้น
ขอบคุณพี่ดิว ขอบคุณทีมงานทุกคน
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ดิวค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ โดยเฉพาะพี่นายที่ที่คอยใส่ใจกับพวกเรา แล้วก็ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนักแสดงด้วยค่ะ
อืม
อืมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนๆ ในวันนี้ก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณแฟนๆ นะคะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ด้านหน้า
เวทีก่อน พี่ก้องบอกว่าอะไร
พี่ก้องขอเป็นด้านหน้า
ด้านหน้า
ทุกคนยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับ เพื่อให้ถ่ายได้อย่างสวยและทั่วถึงนะครับ เอาละครับผู้จัดเราเริ่มจัดการแล้วครับ มาแล้วพี่ก้องยังไงดีบนเวทีแล้วจะขออนุญาตเชิญเพิ่มเติมนะครับกับคณะกรรมการตัดสินรางวัลทุกท่านเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีเลยครับ
และขอเชิญผู้สนับสนุนนะคะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีนะคะเออขอเชิญผู้บริหารจากจิสุไลฟ์ Cool and Power นะคะผลิตภัณฑ์อาหารแมวเนโกไอคอนสยามและผู้สนับสนุนท่านอื่นๆนะคะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมกันค่ะเรียนเชิญเลยนะคะ
และงานครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีพันธมิตรผู้สนับสนุนทุกท่านที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในช่วงเวลาประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ จีซูไลฟ์ Cool and Power ครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ทุ่มเทให้กับใจซ่อนรักนะคะ แล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางช่องสามแล้วก็ขอบคุณพี่ดิวที่คอยดูแลพวกเรา
ใช่ค่ะรวมถึงขอบคุณแฟนคลับด้วยที่คอย support พวกเรามาจนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ ก็ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนเลย
คนสุดท้าย คุณคุณ partner ค่ะ คุณหลิงหลิงควองค่ะ นี่ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีใจซ่อนรักในวันนี้ค่ะ ไม่มีเขาก็ไม่มีน้องเอิญไม่มีพี่หลิงก็ไม่มีน้องออมในวันนี้เหมือนกัน
แล้วก็ขอขอบคุณน้องออมด้วยค่ะ น้องออมขอบคุณนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พี่ค่ะ
I love you ลิงลิงพี่ลิงลิงครับ ลิงลิงควงพี่หลิงหลิงอ่ะพี่หลิงหลิงเดินพูดหลิงหลิงค่ะ พี่หลิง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 คองให้พี่หลิงหลิงให้ขอบคุณนะคะคุณหลิงหลิงควง